โอ้โห พระเอกดังขึ้นแท่นมหาเศรษฐี ลงทุนไม่ถึง 4 ปีโกยเงินหมื่นล้าน รวยหมื่นล้านไม่ทำงานก็อยู่ได้ หากเอ่ยชื่อของไรอัน เรโน เชื่อว่าหลายคนคงคิดถึงภาพของเขาในบทบาทการเป็นนักแสดงของวงการบันเทิง ระดับโลก เจ้าของผลงานฮอตฮิตอย่างเดดพูล แต่ความจริงแล้วไรอัน เรโน วัย 46 ยังเป็นนักลงทุนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล พิสูจน์ได้จากในช่วงเวลาไม่ถึง 4 ปี สามารถทำเงินจากการขายหุ้นในบริษัท2แห่งที่เขาลงทุนเป็นเงินกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ ราว 72,600 ล้านบาท บริษัทเครือข่ายโทรคมนาคมผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือ มีสำนักงานใหญ่ในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ระหว่างปี 2561 ถึง 2562 โดยถือหุ้น 25% และบริษัทสตาร์ทอัพแห่งนี้มีมูลค่าสูงถึง 1.35 พันล้านดอลลาร์ ราว 49,000 ล้านบาท เมื่อบริษัททีโมบายเข้าซื้อกิจการ ทำให้เรโนรับทรัพย์ไปกว่า 300 ล้านดอลลาร์ หรือราว 1,890 ล้านบาท ผมไม่เคยคิดฝันว่าจะได้เป็นเจ้าของบริษัทเครือข่ายไร้สาย และแน่นอนว่าไม่เคยคิดฝันว่าผมจะขายมันให้กับทีโมบาย ชีวิตเป็นเรื่องแปลกและผมก็ภูมิใจดีใจสุดๆ พระเอกดังทวิตเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ระหว่างปี 2560 ถึง 2563 รายได้ของมินโมบายเพิ่มขึ้น 50,000% โดยสมาชิกจำนวนมากสมัครใช้บริการเพราะไรอัน เรโน ย้อนไปเมื่อปี 2563 เรโนยังเคยทำเงินจากการขายกิจการเหล้า ยีนแบรนด์ อเวชั่นอเมริกันยีน ที่ซื้อมาเมื่อปี 2561 ให้แก่ เดียทีโอ บริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทำกำไรไปกว่า 600 ล้านดอลลาร์ หรือราว 21,780 ล้านบาท ทางนี้เรโนเคยสัมภาษณ์นิตยสารเกี่ยวกับการลงทุนว่า คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จในสิ่งใด หากคุณไม่กล้าเสี่ยง จากข้อมูลของนิตยสารฟอร์บเมื่อปี 2563 เรโนคือนักแสดงที่มีมูลค่าตัวสูงสุดเป็นอันดับ 2 ของโลก ได้รับค่าเหนื่อยต่อภาพยนตร์หนึ่งเรื่องกว่า 20 ล้านดอลลาร์ ราว 726 ล้านบาท เป็นรองเดเวย์ เดอะร็อก จอห์นสัน จากทีแรกเริ่มเข้าวงการตอนยังเป็นวัยรุ่น เมื่อปี 2534 ที่เรโนกล่าวว่าเขาเคยได้รับค่าตัวเพียง 150 ดอลลาร์ หรือราว 5,445 บาท ทั้งยังเคยทำพาร์ทไทม์เป็นคนส่งหนังพิมพ์มาก่อน ขอบคุณที่มาของข่าวจาก entertain.tiny.com